การแข่งขันสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การสร้างสรรค์โปรแกรมเกมการศึกษาด้วยโปรแกรม Microsoft Excel โปรแกรม Microsoft Excel ถูกออกแบบให้เป็นโปรแกรมตารางคำนวณ Spreadsheet สำหรับการจัดการด้านข้อมูลตัวเลข โดยมีความสามารถที่ฝังตัวอยู่ในแต่ละเซลล์ตาราง ซึ่งนักเรียนจะต้องรู้จักประยุกต์ใช้โปรแกรมดังกล่าวสำหรับการสร้างสรรค์ในรูปแบบของเกม โดยนักเรียนต้องฝึกตั้งแต่ทักษะพื้นฐานในการใช้โปรแกรมการใช้สูตรมาตรฐานเบื้องต้น ไปจนถึงการเชื่อมโยงและการใส่สูตรคำนวณในระดับสูง เพื่อทำให้เนื้อหาบทเรียนที่น่าเบื่อ ได้กลายเป็นเกมวิชาการที่สนุกสนาน ได้เรียนรู้ในเรื่องที่ตนเองสนใจ และได้พัฒนาทักษะเริ่มต้นของการเป็นนักพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในอนาคต และผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้รับรางวัลในครั้งนี้ได้แก่ เด็กหญิงพิชญาภาเมตตาจิต โรงเรียนอนุบาลเมืองลำพูน เด็กชายลักษณ์ ตริยะเจริญ โรงเรียนอโศกวิทย์อ่อนนุช เด็กหญิงณัฐนิช โพธิ์ทอง โรงเรียนอโศกวิทย์อ่อนนุช